ມື້ນີ້ຊິມາຈຽວໄຂ່ຕຳຖົ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. หั่นหัวหอมแล้วก็ทุบไข่ใส่ก่อน สักสามลูก ไข่สามลูกพี่น้องเอ้ย
ตี
คนให้เข้ากัน
ປຸງ
ใส่เครื่องปรุงพี่น้องเอ้ย บัดนี้
ใส่ซอส
ซอสเหยาะลงไป ตามด้วยผงนัวพี่น้องเอ้ย ใส่น้อยนัวน้อย ใส่หลายนัวหลาย น้ำปลาอีกจักหน่อย
เดี๋ยว ยำไหนก่อน
เตรียมกระทะพี่น้องเอ้ย ตั้งน้ำมันให้มันฮ้อน พอน้ำมันเดือดได้ทีพี่น้องเอ้ย ใส่ไข่ลงไป โอ้ย ไข่เจียว ไข่เจียวกินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย กำลังนึ่ง มันสุกแล้วนี่ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตักใส่จาน โอ้ย เป็นตากินบ่ จากนั้นไปตำถั่วพี่น้อง ตำพริกกระเทียมพี่น้องเอ้ย มันตำแหลกๆ ตำพริกกระเทียมแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มันตำแหลกแล้วใส่ถั่วลงไปมัน
ตำนั่นแหละ น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ ตามด้วยผงนัว หมากเล่นลงไป บีบมะนาว ตามด้วยบีบมะนาวพี่น้องเอ้ย ใส่หลายบ่มะนาวเจ้า?
สองซีก
สองซีกพอเนาะ
มันเปรี้ยว
ใส่หลายมันสิส้ม
น้ำปลาแดก
ใส่ปลาแดก ใส่ปลาร้าพี่น้อง ใส่ 2 ช้อนปลาร้าเพิ่น
น้ำปลา
ตามด้วยน้ำปลาอีกจักหน่อย
ยั่วให้เข้ากัน
เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ตักใส่จาน มื้อนี้ทอดไข่กินกับตำถั่วพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แกงขี้เหล็ก แกงใบขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ฝีมือแม่เล็กคือเก่า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ บัดนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้องเอ้ย สุกแล้วข้าวเหนียว มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ